อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้มันตั้งขึ้นข้างบนทำให้รู้สึกว่าแรงเหวี่ยงมันไม่ได้ลงไปข้างหน้านี้ถ้าเราก้มหน้านิดนึงจะรู้สึกเลยว่ามันไอ้ตรงเนี้ยมันกดนะครับ แต่ถ้าเราตั้งนั่งหลังตรงเนี้ยก็คือรู้สึกเลยว่ามันกดลงมาตรงตรงคอทำให้รู้สึกไม่หนักไม่อะไรนะครับ แล้วก็แว่นจะอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตัว BKK จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็ห่างหายไปนานจากการรีวิวนะครับ เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวหมวกกันน็อคเลยนะกันนะครับผมปีนี้เป็นปีของ Touring แล้วก็สไตล์ Adventure อะไรเงี้ยครับหมวกนี้ก็คือเป็นหมวกที่เป็นโมเดลใหม่นะครับ จริงๆ เริ่มขายจากที่ร้านเนี่ยประมาณสักช่วงปลายปีที่แล้วที่มีล็อตใหม่เข้ามานะครับ ก็ขายไปเยอะแยะมากมายยังไม่ได้ทำรีวิวเลยนะครับ แต่ว่า ก็มีหลายคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจก็เลยวันนี้ก็เลยเอาหมวกมาทำรีวิวให้แล้วกันนะครับ ก็คือแบรนด์ Scorpion นะครับ เป็นรุ่น ADX2 นะครับหรือ ADX2 นะครับผมก็ก่อนหน้านี้สักปี 2 ปีก่อนเนี่ยเราก็มี ADX1 นะครับซึ่งขายดีนะครับ เป็นหมวกสไตล์ Flip Up แล้วมี peak ข้างหน้าอะไรเงี้ยตอนนี้เรามาดูกันแล้วกันว่าตัวใหม่เนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นะครับในมือของผมนะครับก็กล่อง Scorpion ก็เป็นกล่องเหมือนเดิมนะครับสีดำคาดเหลืองนะครับผมแบรนด์ Scorpion ก็เป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสนะครับผมก็อันนี้ในมือของผม ADX2 นะครับวันนี้ผมเอาลายตัว Camino นะครับเป็นลายชื่อลาย Camino แล้วก็เป็นตัว tricolor นะครับ White Blue Red นะครับผมก็หลายคนที่ขับพวก BMW หรือ Africa Twin อะไรเงี้ยที่เป็นสีออกแนว tricolor เนี่ยก็จะชอบสีนี้นะครับผมราคาของหมวกตัว Scorpion ADX2 เนี่ยจะอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับที่เป็นลายกราฟิก แล้วก็ตัวที่เป็นลายสีล้วนนะครับ ตอนนี้สีล้วนก็จะมีตัวสีเทาคล้ายๆ Audi Grey นะครับแต่ว่าตัว Scorpion เนี่ยเขาใช้ชื่อคำว่า Cement Grey นะครับแล้วก็สีดำด้านนะครับแล้วก็ตัวลายกราฟิกผมมีทั้งหมดอีก 4 ลายนะครับ ทั้งหมดในร้านก็คือมีทั้งหมด 6 ลายนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้คร่าวๆนะครับ ว่ามีลายอะไรบ้างนะครับผม ในมือผมนะคือเป็นลาย Camino สี tricolor แล้วกันนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีแยก ครั้งนี้เขาจะไม่ได้ติด peak มาให้นะครับเขาก็จะแยก peak มาให้ก่อนนะครับ เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาประกอบด้วยกัน ถุงนะครับก็จะเป็นถุงลักษณะสีดำเหลืองอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ในกล่องก็จะมีแผ่นกันฝ้าแบบ Max Vision นะครับของ Scorpion มาให้นะครับ ตัวนี้เห็นเป็นยี่ห้อ Pinlock เลยนะครับผม แล้วในกล่องมีอะไรอีก ไม่มีแล้วนะครับ เป็นกล่องว่างเปล่านะครับผม ราคา 12,900 บาทเนี่ยก็คือ แพงขึ้นกว่าตัวที่เป็น ADX1 นิดหน่อยนะครับผมก็คือได้อะไรมาเพิ่มเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองแกะหมวกดูกันเลยนะครับผมว่าข้างในจะสวยงามแค่ไหนนะครับตอนนี้หมวกนะครับก็คือตัว ADX Camino Tricolor หรือ White Blue Red เนี่ยมันยังไม่มี peak มาให้นะครับซึ่งวิธีการใส่ peak เนี่ยไม่ยากนะครับเราแค่แกะน็อตตัวนี้นะครับใช้เหรียญ5บาทที่ผมเตรียมไว้ละเหรียญ5บาทนะครับเหรียญนี้นะครับขันเข้าไปแค่นั้นแล้วก็ถอดฝาตรงข้างๆนี้ออกมานะครับแล้วก็สวมไอ้นี่เข้าไปแทนเดี๋ยวเราลองมาทำกันนะครับผมก็คือตัวหมวกเนี่ยมันจะใช้งานได้หลายรูปแบบก็คือเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการความเร็วเวลาไป roadster คือไปออกทริปที่แบบว่าไม่ได้เข้าป่าอย่างเดียวนะครับแล้วรู้สึกว่าไอ้ตัว peak เนี่ยมันต้านลมนะครับแล้วก็ถอดแล้วก็ใส่แบบนี้มุมมองค่อนข้างกว้างนะครับใส่รถสไตล์ naked แนว street ได้นะครับผมแต่ถ้าใครอยากให้เข้าทรงกับตัวรถจริงๆที่เป็นทรงแบบคล้ายๆพวก BMGS อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือพวก V-Strom หรือพวก Versys อะไรเงี้ยเราก็ใส่ตัว peak เข้าไปนะครับผมตัวนี้จริงๆตัว peak มันก็มีความ aerodynamic อย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็นช่องลมต่างๆนะครับมันจะมีมุมของมันอยู่ที่มันไม่ต้านเงี้ยเราก็นั่งไปมันก็จะไม่ต้านนะครับแต่ถ้าเราหันอะไรเงี้ยมันก็จะมีต้านบ้างแต่ว่าจุดประสงค์ของ peak เนี่ยก็คือเรื่องของความหล่อแล้วก็เรื่องของการบังแดดอะไรเงี้ยหรือเวลาเราเข้าป่าเงี้ยก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวเรามาลองแกะดูแล้วกันเพื่อให้ ทำให้หมวกมันดูสวยงามขึ้นมาทันทีนะครับผมแล้วก็ขันเลยนะครับทวนเข็มนะครับ เวลาขันเสร็จนะครับขันให้แน่นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันหล่นหายซึ่งอะไหล่ถามว่ามีไหมแต่ว่าค่อนข้างแพงนะครับผมตัวขันก็คือเวลาขันเสร็จก็จะเป็นน็อตเหล็กนะครับผมน็อตตัวนี้นะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าแหวนซีล มันติดอยู่ครับเดี๋ยวผม ขอแกะนิดนึง ก็คือเป็นตัวนี้ด้วยนะครับเราอย่าทำหายนะครับ ก็คือวางไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ฝามันก็จะออกมาอย่างนี้เลยนะครับผมง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราทำสองฝั่งพร้อมกันอย่าเพิ่งเอาชิวออกนะก็คือวางไว้อย่างนั้นนั่นแหละ นะครับ ตรงช่วงนี้ก็อาจจะ
ครอไป อันนี้แยกไปเลยนะครับว่าเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานะ เอาฝาออกมาแล้วนะครับผม
ลักษณะของตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมเป็นเหล็กอย่างนี้เลย เราก็ทำการประกบมันเข้าไป นะครับมันจะเป็นร่องของมันอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวเลยว่าจะทำผิดอะไรเงี้ยมันจะเป็นร่องพอดีเป๊ะเลยนี่เห็นไหมพอเข้ามุมปุ๊บ สวย มันจะประมาณนี้หล่อขึ้นมาทันที พอเข้ามุมเสร็จเราก็ใส่นะครับตามชิ้นที่เราวางไว้นะครับมันจะมีร่องของมันอยู่เราก็วางให้เรียบร้อยเลยนะครับ
แล้วขันให้ดังกิ๊กมันจะมีมุมกิ๊กอยู่ ไม่ถึงกับกิ๊กครับมันจะเป็นแบบแน่นรู้สึกว่าแน่น แล้วก็กรอไปนะครับกรอ
พอเรียบร้อยเสร็จก็สวยขึ้นมาทันทีเลยเป็นสไตล์ ADX2 นะครับ แนว Sport Touring นะครับ แล้วก็เป็น Duo ที่สามารถยกคางได้ตัวนี้นะครับผมสังเกตนะครับตัวนี้จะมีมุมองศาที่ตั้งสูงกว่าเดิมนะครับกว่าตัว ADX1 นะครับ ตัว ADX1 เนี่ยเวลาเรายกขึ้นมามันยังแบบเหมือนเชิดไปข้างหน้านิดนึงทำให้เรารู้สึกว่ามันมีการถ่วงไปข้างหน้านะครับ ตัวนี้ยกขึ้นสูงเลยนะครับ แล้วทำให้เรารู้สึกว่า balance มันหมวกมันค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรที่ผมคิดว่าเขาออกแบบมาแล้วครับแล้วว้าวขึ้นนะครับ ตัวนี้ ตัวสิ่งที่ 2 ที่ต่างจากตัวเดิมก็คือเรื่องของแว่นกันแดดนะครับ แว่นกันแดดของเดิมตัว ADX1 เนี่ยมันจะอยู่แถวๆตรงนี้นะครับผมตอนนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงด้านข้างนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ safety นะครับ ระบบตัวนี้หมวกใบนี้ได้มาตรฐาน ECE R22-06 นะครับ ก็คือเป็นมาตรฐานใหม่ของตัวยุโรปแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็คือเรื่อง test ของ safety เนี่ยจากเดิมที่มัน test แค่ไม่กี่จุดก็กลายเป็น random 6 จาก 13 จุด อันนี้ผมเรื่องของตัวเลขผมไม่แน่ใจแต่คิดว่า test เยอะมากทำให้ เรื่องของเปราะบางตรงนี้ที่เคยมีวงมีแว่นอยู่ตรงนี้ก็คือทำให้รู้สึกว่าเวลาถ้ากระแทกโดนมันอาจจะมีความเปราะบางทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นนะครับเขาก็เลยเลื่อนตัวแว่นตรงนี้มาอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็ตรงล่างๆเนี่ยก็ดีนะครับผมก็ control ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็แว่นก็เต็มตามุมมองค่อนข้างกว้างอยู่แล้วตัวนี้นะครับผมช่องลมตัวนี้มีช่องลมด้านบน 1 ช่องนะครับผมตัวนี้เปิดขึ้นดันเปิดนะครับดันลงปิดแล้วก็มีด้านความร้อนเนี่ยระบายออกรูทางด้านหลังนะครับเรื่องของการ flow ลมก็คือความร้อนความชื้นเนี่ยจะถูกลมพัดเข้าไปเอาความร้อนความชื้นที่มันอยู่ตรงหัวเราตรงนี้ที่มันอับนะครับไล่ออกทางด้านหลังนะครับยิ่งคุณขี่เร็วแล้วก็ลมมันเข้าอย่างเงี้ยมันก็จะดีส่วนด้านหน้านะครับตรงนี้ออกแบบตรงปากมาสวยขึ้นนะครับผม มีทั้งหมด แค่ step เดียวนะครับตรงนี้ลมเข้าก็คือเพื่อที่เราหายใจสะดวกนะครับทำให้อากาศหมุนเวียนค่อนข้างดีใบนี้ได้ข่าวว่าหมวกทำเก็บลมได้ดีขึ้นนะครับสังเกตจากตัว นวมคอนะครับผมงานนวมคอสวยขึ้นนะครับตัวนี้เป็นคล้ายๆกับ ออกเป็นหนัง PVC นะครับผมตรงนี้งาน detail สวยแล้วก็มีคล้ายๆกับผ้าบล็อกคอนะครับตรงนี้ เพื่อให้บล็อกคอไม่ให้ลมย้อนเข้าไปใกล้หูนะครับผมตรงนี้ก็คือเก็บเสียงดีขึ้นนะครับแต่ด้วยความที่ว่าเป็นหมวกสไตล์แบบยกคางกับหมวกแนว touring เนี่ยเวลาลมเนี่ยมันก็จะเข้าอยู่ประมาณหนึ่งจะไม่ได้เป็นหมวกเงียบเหมือนสาย racing ที่แบบว่า sport touring ที่ว่าเป็น full face เต็มใบนะครับตัวนี้เป็น flip up นะครับลมมันมีโอกาสเข้าอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ถือว่าทำได้ดีกว่าหลายๆตัวในท้องตลาดนะครับตัวนี้ รองรับการติดตั้งบลูทูธนะครับ ก็คือนวมภายในเนี่ยสามารถถอดซักได้นะครับ ตัวนี้ถ้าสังเกตมองเข้าไปตรงนี้ อันนี้ผม หยิบมือถือแป๊บหนึ่ง เห็นไหม ร่องบลูทูธนะครับผมอยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้รองรับการติดตั้งบลูทูธเรียบร้อยนะครับ นวมภายในใช้เทคโนโลยี Quick Wick 3 นะครับ ก็คือ Quick ก็คือใช้ตัว KWICK เนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วมันล้อมาจากคำว่า Quick ที่แปลว่าเร็วนะครับ Wick ก็คือ Wicking นะครับ ก็คือเคยได้ยินโม่งยี่ห้อ Working Wicking ไหมก็คือเรื่องของการระบายเหงื่อนะครับ ก็คือระบายเหงื่อระบายอากาศระบายอะไรได้ค่อนข้างดีทำให้ผ้าเนี่ยมันไม่อมน้ำนะครับ ตัวนี้ก็คือนวมตัวนี้ก็คือใส่แล้วจะไม่อมเหงื่อนะครับแล้วจะระบายเหงื่อออกไปได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็เป็นนวมที่มีสารแอนตี้แบคทีเรียด้วยก็คือลดการเกิดกลิ่นเหม็นที่เกิดในหมวกนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ใช้ประกอบคู่กับตัวโม่งนะครับ เพราะว่า เวลาเราใส่โม่งเนี่ยพวก ผิวหนังเซลล์ที่ตายแล้วที่มันผลัดผิวเนี่ยมันไม่ไปเกาะอยู่ในนวมเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เกิด แบคทีเรียแล้วเกิดกลิ่นเหม็นนะครับ ตัวโม่งเนี่ยเราก็ซักแล้วก็ทิ้งไม่ใช่ซักนะครับ ใช้เสร็จแล้วก็ซักนะครับ เหมือนเราใส่ถุงเท้าเงี้ยเวลาเราใส่ถุงเท้าซ้ำๆบ่อยๆอะไรเงี้ยมันจะเกิดการเหม็นและอับชื้นมากๆ แล้วก็เกิดเชื้อราบางทีทำให้ผมเราร่วงนะครับ ผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่เราควรจะรักษาความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวเราด้วยแล้วก็ตัวหมวกด้วยนะครับทำให้หมวกเราอยู่กับเราได้ไปนานนะครับ เคยสังเกตไหมบางทีแบบพวกนวมนะครับ แบบ ใช้ไม่เคยซักเลย แล้วก็ไม่เคยใส่โม่งเลยเนี่ยพวกฟองน้ำต่างๆ มันก็จะเป็นแบบ เละๆบางทีก็เหมือนถูกกดของเหงื่อเราเงี้ยกัดจนแบบยุ่ยอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราใส่โม่งหรือ ทำความสะอาดดีๆเนี่ยมันจะอยู่กับเราได้นานเลยนะครับผมใบนี้กลับมาที่เรื่องหมวกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ น้ำหนักใบนี้อยู่ที่ 1,800 กรัมนะครับไซส์ M ในมือผมนะครับ ก็ถามว่าหนักไหมก็ตามสไตล์ใกล้ๆเคียงกับพวก HJC i90 นะครับหรือ i90 เนี่ยก็คืออยู่ประมาณ 1,700 1,800 เนี่ยถือว่ากลางๆสำหรับหมวกยกคาง มันมีหมวกที่เบากว่านี้ แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ ECE ใหม่ที่เน้นเรื่องของ Safety มากขึ้นนะครับ เขาก็จะใช้พวก EPS ที่หนาขึ้นทำให้แบบผ่านมาตรฐานสูงนะครับวันนี้ ECE ก็คือเขาไม่ได้ test แค่ จุดน้อยจุดนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ angle ด้วยก็คือเรื่องของมุมนะครับ บางคนเขาจากเดิมเนี่ยเขา test แค่มุมเดียว ตอนนี้มีการ test มุมเฉียงมุมอะไรต่างๆ ด้วยทำให้เหมือน จำลอง situation หรือสถานการณ์การชนที่เกิดขึ้นจริงได้ว่ามัน safety ได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมหมวกใบนี้จริงๆทำจากวัสดุโพลีคาร์บอเนตนะครับจริงๆตัวพลาสติกเนี่ยโพลีคาร์บอเนตเนี่ยเป็นพลาสติกชนิดหนึ่ง ซึ่งมีความเหนียวความแข็งแรงหลายคนบอกอีหมวกเนี่ยทำจากพลาสติกมันไม่ดีหรือเปล่าจริงพลาสติกมันก็มีหลายเกรดมีเกรดรีไซเคิลนะครับทุบและแตกเลยก็มีเกรดที่มันค่อนข้างแข็งแรงอย่างพวกของ HJC ที่ใช้โพลีหรือตัวScorpion ที่ใช้โพลีเนี่ยก็ถือว่าเป็นหมวกที่ค่อนข้างเหนียวนะครับ อย่างตัว Lexan โพลีคาร์บอเนตของตัวโนแลนก็คือเอากระสุนยิงก็บุบนิดเดียวไม่ได้แตกอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นหมวกที่เป็นเกรดดีนะครับ บางที หลาย แบรนด์เนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงเขาพูดที่ว่าเป็นพลาสติกก็คืออาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่ากับตัวนี้เป็นพลาสติกเหมือนกันอะไรเงี้ยจริงๆตัวนี้เป็นเกรดที่ค่อนข้างดีนะครับผ่านมาตรฐานนะครับถ้าผ่าน ECE R 22-06 ก็ถือว่าเป็นหมวกที่จริงๆใกล้เคียงกับ FIM แล้วด้วยซ้ำนะครับผม ตะกี้พูดถึง รองรับการใส่แว่นสายตายังไม่ได้พูดผมพูดถึงว่ามันรองรับการติดตั้งบลูทูธนะครับตัวนี้ก็สามารถติดตั้งบลูทูธนะครับมีตัวเว้าหูฟังเรียบร้อยแล้วแต่อาจจะต้องใช้ลักษณะของการแปะนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันตรงขอบต่างๆเนี่ยมันย้ายแว่นมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับแต่ว่าแล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะหนีบยากนิดนึงนะครับแนะนำเป็นแปะจะดีกว่านะครับผม จริงๆของ Scorpion เขามีรองรับตัว UKear ของ Scorpion แล้วนะครับผมซึ่งมันก็ เราไม่จำเป็นต้องใช้ของเขาก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ตัวของยี่ห้ออื่นไม่ว่าจะเป็น Cardo หรือ Sena ก็ได้ที่ร้านก็เคยติดให้ลูกค้าไปหลายคนแล้วนะครับผมก็ไม่มีปัญหานะครับ ตัว สายรัดคางนะครับของตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะของตัว Micro Bucket หรือ Quick Release นะครับก็คือเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางนะครับสำหรับคนที่ถอดหมวกเข้าออกบ่อยๆเงี้ยก็เป็นตัวนี้ก็คือสะดวกนะครับตัวนี้ผ่าน ECE แล้วไม่มีปัญหาเรื่องของ Safety แน่นอนนะครับผมก็สามารถ ใช้ได้แหละนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็น DD Ring อย่างเดียวแล้วตอนนี้นะครับเรื่องของการให้ข้อมูลบางสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าบางคนเขายึดถือแต่ DD Ring เท่านั้นนะครับจริงๆสมัยนี้ Micro Bucket หรือ Quick Release ก็แข็งแรงพอกันมันมีการ test เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค ตัวหมวกของ Scorpion ADX2 นะครับก็จะแบ่ง shell หมวกเป็น2 shell ก็คือไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L XL นะครับผมก็ในมือผมตัวนี้ก็คือไซส์ M นะครับผมแล้วก็ตะกี้เรื่อง ECE เนี่ยจะนิดหนึ่งมันจะมีปุ่มตรงนี้ ที่เขาเป็นตรงนี้หลายคนงงว่าตัวนี้มันคือปุ่มอะไรนะครับก็คือตัวนี้จริงๆเป็นปุ่มล็อกนะครับผมเป็นมาตรฐานของตัว ECE R 22-06 ก็คือถ้าคุณมีหมวกที่ยกคางเนี่ยตัวนี้ได้มาตรฐาน P ทับ J ผมลืมพูดเรื่องนี้ไปก็คือ P ทับ J จริงๆพูดไปในหลายหมวกหลายยี่ห้อแล้วก็คือมาตรฐาน P ทับ J ก็คือลักษณะของ P ก็คือตัว protective เนี่ยก็คือเป็น full face นะครับตัว J ก็คือเป็นทรง jet นะครับสมัยก่อนเนี่ยหมวกยกคางเนี่ยเขาจะตีไปเป็นหมวกแบบ Open Face ทั้งหมดเลยไม่สามารถรับการกระแทกแบบเต็มใบได้นะครับเพราะว่าตัวคางเนี่ย chin bar เนี่ยไม่แข็งแรงแต่ว่าถ้าได้มาตรฐาน P ทับ J ก็คือมาตรฐานที่คุณสามารถปิดคางลงมาก็จะมีความมาตรฐานเหมือน เต็มใบเลยนะครับตัวนี้ test การกระแทกแบบเต็มใบผ่านนะครับแล้วก็กรณียกคางขึ้นนะครับผมคุณก็จะได้มาตรฐานแบบ Open Face ด้วยโดยที่คุณต้องล็อกด้วยนะครับผมเพราะว่ากรณีที่เราไม่ล็อกเนี่ยตัวนี้มันเป็นเขาเรียกเหมือนบังคับถ้าผ่าน ECE ต้องมีตัวล็อกเพราะว่ามันจะไม่สามารถกระดกลงมาได้นะครับตัวนี้ก็ถ้ามันกระดกลงมาเองเนี่ยทำให้เรื่องของความปลอดภัยบางทีเราขี่ๆแล้วเราตกใจปิดปึ้งลงมาอย่างเงี้ยก็คือเรื่องของ safety จะไม่ผ่านถ้ามีตัวนี้ก็คือผ่านนะครับแต่ว่ากรณีที่เราล็อกแล้วแนะนำว่าให้ อย่าลืมนะครับไม่งั้นเรากดลงมาอาจจะหักได้นะครับผมก็จำไว้แล้วกันนะครับมันจะมีเขียน หรือเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อน ไม่มีเขียนด้วยนะครับก็คืออยู่ใน position ที่เต็มอย่างเงี้ยเต็มเงี้ยก็คือเปิดได้นะครับสามารถเปิดได้แต่ถ้าคุณล็อกอยู่อย่างนี้มันจะไม่สามารถเอาลงได้อันนี้ผมกดผิด เอาใหม่ อันเนี้ยถ้าล็อกไปปุ๊บเนี่ยเหมือนล็อกเหมือนดันสลักมาล็อกเนี่ยมันจะไม่สามารถดันลงได้นะครับผมแต่ผมก็ไม่อยากดันมากเดี๋ยวมันหักนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาลองสวมใส่ดูแล้วกันมาลองรีวิวการสวมใส่ได้ข่าวว่าหมวกใบนี้มันค่อนข้างที่จะใส่สบายกว่าตัว ADX1 ที่ค่อนข้างบีบหลายคนตัว ADX1 เนี่ย ลองใส่แล้ว บีบแล้วต้องเพิ่มไซส์อะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันว่าตัวนี้มันจะใส่สบายกว่าตัวเก่าจริงหรือเปล่านะครับผมเท่าที่ลองสัมผัสตัวนวมนะครับตัวนี้ นวมจะคล้ายๆกับตัว 1,400คาร์บอนนะครับก็คือตัว Sport Touring ของเขานะครับวิธีการใส่หมวกสไตล์แบบ Flip Up เนี่ยเราต้อง ทำการยกขึ้นก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไม่ยกขึ้นเนี่ยมันจะใส่ยากเพราะมันเป็นลักษณะเหมือนหมวกเต็มใบนะ นวมนิ่มมากนะครับหัวผมไซส์ M 57 58นะครับผมก็คือใส่สบายเลยนะครับใส่ลงไปปุ๊บรู้สึกว่า ตัวช่วงหูเนี่ยมีการเว้าเข้าไปนะครับเพื่อรองรับการติดตั้งบลูทูธทำให้ หูเนี่ยไม่รู้สึกพับนะครับเดี๋ยวเราลองใส่แว่น ผมเปลี่ยนแว่นมาใหม่ทำให้เหมือนแว่นมันขามันโค้งขึ้นมันก็จะใส่ยากขึ้นก็อย่างนี้ก็จะได้รู้ครับเวลาเรา test ให้คนอื่นเงี้ยก็ค่อนข้างดีนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้มันตั้งขึ้นข้างบนทำให้รู้สึกว่าแรงเหวี่ยงมันไม่ได้ลงไปข้างหน้าเนี่ยถ้าเราก้มหน้านิดนึงจะรู้สึกเลยว่ามันไอ้ตรงเนี้ยมันกดนะครับแต่ถ้าเราตั้งนั่งหลังตรงเนี้ยก็คือรู้สึกเลยว่ามันกดลงมาตรงตรงคอทำให้รู้สึกไม่หนักไม่อะไรนะครับแล้วก็แว่นจะอยู่ตรงนี้ แว่นค่อนข้างเต็มตาไม่หลอกตานะครับก็กันแดดได้ค่อนข้างดีนะครับผมอันนี้ จะมีร่องจมูกนิดนึงสำหรับคนจมูกโด่งเนี่ยซึ่งถามว่ารบกวนการสายตาไหมไม่รบกวนนะครับตรงนี้ค่อนข้างดีเดี๋ยวผมลองหมุนให้ดูก่อนว่าลักษณะของหมวกเวลายกคางเท่ไหม เท่นะครับ เอาแว่นเอาขึ้นเอาลงนะครับหลายคนถ้าคนที่ไม่เคยใช้มาก่อนจะพยายามเอามือไปดันนะครับแนะนำว่าให้ใช้ตัวกลไกมันเท่านั้นนะครับทำให้เราสามารถเอาแว่นขึ้นลงได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ไม่ไปทำให้แว่นมันเสียหายด้วยนะครับเขาทำมายังไงเราใช้อย่างนั้นอย่าไปใช้มือดังดึงนะครับผมดังดึง ดึงดันมันนะครับผมต่อไปลองปิดลงมา ตอนปิดลงมาเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ากรามปีบขึ้นแต่ว่าไม่บีบเท่าตัว ADX1 นะครับตัวนี้ก็แนะนำว่าใส่ตรงไซส์ได้นะครับแรกๆอาจจะกัดปากกัดแก้มนิดนึงแต่ว่ายังมีความนุ่มอยู่นะครับไม่จนลำบากจนเกินไปผมคิดว่าโอเคนะครับใส่ตรงไซส์ได้นะครับผม แว่นก็ operate ค่อนข้างง่ายนะครับตัวนี้ ตัว ชิวหน้าเนี่ยค่อนข้างกว้างสไตล์ Adventure เลยนะครับผมตัวนี้รองรับการติดตั้งตัวแผ่น Pinlock ที่เขามีให้ด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นแบบ Max Vision นะครับก็คือใส่แล้วเต็มตานะครับไม่ใช่กันฝ้าเล็กๆนะครับเป็นแบบ Max Vision เลยเป็นแผ่นกันฝ้าอันใหญ่เลยนะครับผม เดี๋ยวลวดลายทั้งหมดที่ร้านมีนะครับก็จะมีสี เทานะครับเทา cement gray เป็นสีเทาออดี้นะครับแล้วก็สีดำด้านนะครับแล้วก็สีคามิโน่เนี่ยจะมีทั้งหมด3สีนะครับเป็นลาย tricolor อย่างนี้แล้วก็มีอีก2ลายที่เป็นลายเหมือนลาย Kevlar นะครับเป็นสี ดำแดงแล้วก็ดำเหลืองนะครับเหลืองมะนาวนะครับแล้วก็มีลาย Carrera ที่เป็นสีออกด้านๆนะครับเป็นแดงกับเป็นเทาดำนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันราคาก็สีล้วน 11,900 บาทกับสี ที่มีลวดลาย 12,900 บาทก็ถือว่าไม่แพงนะครับสามารถผ่อน 0% 10 เดือนกับทางร้านได้นะครับผมอันนี้ก็ สะดวกเลยนะครับถ้าใครมีบัตรเครดิตเงี้ยสามารถเข้ามาผ่อนกับที่ร้านได้ทำผ่าน Shopee นะครับตอนนี้ตัว Shopee เนี่ยมันก็จะมี บัตรเครดิตที่ร่วมรายการมากขึ้นแล้วนะครับก็เป็นพวก SCB กสิกร กรุงศรี กรุงเทพ กรุงไทยนะครับ UOB Citibank นะครับแล้วก็มีพวกFirst Choice ด้วยนะครับ First Choice ที่เป็นบัตรผ่อนก็เหมือนจะได้ด้วยบัตรเครดิตก็ได้ด้วยนะครับแต่มันก็จะมีแยกว่าเรื่องของดอกเบี้ยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นพวกบัตรเครดิตทางธนาคารเนี่ยก็คือดอกเบี้ยคือ 0% นะครับสูงสุด 10 เดือนนะครับอันนี้ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาที่เพจได้นะครับผมตอนนี้ร้าน Bkkspeed นะครับมีทั้งหมด 4 สาขานะครับก็คือที่เดิมก็คือปิ่นเกล้านะครับผมแล้วก็มีพระราม 6นะครับเหม่งจ๋ายแล้วก็บางนาก็คือตรงสมุทรปราการนะครับตรงสำโรงนะครับก็ใครใกล้ที่ไหนก็สามารถเข้าไปลองได้นะครับตัวหมวก Scorpion ADX2 ใบงามใบนี้นะครับ ผมชอบมากนะครับสีสว่างด้วยนะครับตัวนี้สีสว่างก็ ถ้าใครไม่ชอบสว่างก็ไปทางดุดันก็จะมีอีก2ลายที่ผมให้ดูแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากรีวิวตัวหมวกใบนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าโอกาสหน้าไงเดี๋ยวผมมารีวิวหมวกใบอื่นต่อจริงๆมีหมวกหลายอย่างที่ ค้างคาไว้นานยังไม่ได้ทำนะครับก็จะพยายามทำนะครับตอนนี้งานค่อนข้างเยอะยังไงก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ